สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจินมีรถมานำเสนอนะคะ เป็นคันนี้นะคะ Toyota Revo นะคะ เครื่อง 2.4 E นะคะ ปี 2020 คันนี้นะคะ เป็นรถปี 2020 นะคะ เป็นรถปีใหม่ ๆ เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมด้านหน้านะคะว่า จะสวยขนาดไหน สำหรับด้านหน้านะคะ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ เป็นรังผึ้งอย่างนี้เลยนะคะ โลโก้ Toyota นะคะ ไฟด้านหน้านะคะ มีไฟ daylight อย่างนี้นะคะ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็ยังมีไฟตัดหมอกอยู่อย่างนี้นะคะ เป็นรถสไตล์ปีใหม่ๆ สวยๆเลยนะคะ ในส่วนของดอกยางนะคะ ดอกยางคันนี้นะคะยังเหลืออยู่ครบเลยนะคะ ขับขี่กันยาวๆไปเลยนะคะ ถือว่า ขับกันยาวๆเลยจ้า ไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ด้านข้างอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปชมภายใน รถกันดีกว่าค่ะ ในส่วนของภายในนะคะ กระจกนะคะเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขับขี่ง่ายนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ ไม่ร้อนแน่นอนเลยจ้าสำหรับคันนี้นะคะ และก็เป็นจอทัชสกรีนนะคะ และก็ที่สำคัญนะคะ คันนี้ยังมีกล้องถอยหลังให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ถือว่าสวยมากๆเลยค่ะ ด้านหลังนะคะโลโก้ไม่หลุดไม่ลอกแต่อย่างใดนะคะ คันนี้เป็นตัว E นะคะ และก็กล้องหลังนะคะอยู่ตรงนี้นะคะ แม็กไรเดอร์นะคะ แม็กใหม่มากๆเลยนะคะ ไม่หลุดไม่ลอกแน่นอนจ้า ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะ หมุดดำนะคะยังอยู่ครบนะคะ แล้วก็แผ่นเพจมอกนะคะ ไม่หลุดไม่ลอกแน่นอนนะคะ ยังไม่แกะเลยนะคะ สามารถดูได้เลยนะคะ แบตนะคะยังอยู่นะคะ แล้วก็เครื่องถือว่าอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะคะ รถคันนี้นะคะไม่เคยชนหนักไม่เคยจมน้ำแน่นอนจ้า ลูกค้าสามารถมาดูรถได้เลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจ Revo นะคะ เครื่อง 2.4e นะคะ ปี 2020 เกียร์ออโต้คันนี้นะคะ ราคานะคะอยู่ที่ 489,000 บาท 489,000 บาทนะคะ ผ่อนเพียง 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ เบอร์โทรนะคะ 0993171141 0993171141 นะคะ ติดต่อเข้ามาสอบถามเราได้นะคะ หรือลูกค้าอยากเข้ามาดูรถเรานะคะ ด้วยตนเองนะคะ เข้ามาได้เลยนะคะ เต็นท์ของเราจะอยู่ถนนประชาร่วมใจนะคะ เข้ามาทางซอยไปรษณีย์ประมาณ 2 กิโลนะคะ หรือสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่จินไว้ให้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะแอดมินจินขอจบการรีวิวรถไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ